ไม่ว่าจะคิดทบทวนกี่ครั้ง ไม่ว่าจะถามตัวเองเท่าไร ไม่ว่าชีวิตฉันจะสุขทุกข์สักแค่ไหน แต่คำตอบนั้นก็ยังคงซ้ำเหมือนยังเคย
ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระบิดาของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของมวลมนุษย์ ขอพระองค์ทรงอวยพระพรพิธีสมรสที่จะมีขึ้นในวันนี้ ให้เป็นพิธีที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ และขอทรงอวยพรคู่บ่าวสาว และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีครั้งนี้
กระผมนายศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาภรณ์ขอรับนางสาวพิชยทันจันทร์พุทธไว้เป็นภรรยาของกระผม
ดิฉัน นางสาวพิชยทัน จันทร์พุทธ ขอรับนายศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาภรณ์ ไว้เป็นสามีของดิฉัน
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ดีหรือร้าย กระผมจะรักและรักษาหญิงนี้ไว้ไม่ว่าจะสุขสบายหรือเจ็บป่วย
ไม่ว่ายากจนลงหรือร่ำรวยขึ้น ดิฉันจะรักและถนอมเขาไว้ในดวงใจ
จนกว่าจะตายจากกัน
แหวนนี้ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์เป็นของมีค่า และทำเป็นวงกลม ไร้รอยต่อประสาน เป็นสัญลักษณ์ของการไม่มีวันสิ้นสุด ดังนั้นจงให้ความรักของท่านทั้งสอง มีความบริสุทธิ์ยั่งยืนดุจแหวนนี้ตลอดไป
ขอประกาศกับเธอเอาไว้เลยหัวใจฉันนั้นจะเป็นของเธอ มั่นคงเสมอไม่มีวันจะเปลี่ยนไป นี่คือสัญญาไม่ว่าเนิ่นนานเท่าไหร You know that is true. ฉันให้สัญญาจบจนลมสุดท้ายที่หายใจ You know that is true. I'll be only loving you. You.
I'll be only loving you. I'll be only loving you. Yes, I'm only, yes, I'm only, yes, I'm only loving you. Yes, I'm only, yes, I'm only, yes, I'm only loving you.